สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa
เดทที่ดีที่สุดแห่งปี เดทที่ปลื้มปริ่มมีความสุขกันทั่วหน้า ลิซ่าไม่ได้เปิด แต่ก็ไม่ได้ปิด ลิซ่าไม่ได้เปิดเหมือนไอดอลเคป๊อปคนอื่นๆ ที่ต้องประกาศกับนักข่าว แต่ก็ไม่ได้ปิด ค่อยๆ ทำให้แฟนๆ ได้เห็น เป็นเดทที่คุณภาพ ตั้งแต่ติ่งลิซ่ามาตั้งแต่ปี 2016 ลิซ่าเรียกได้ว่ามีชิปเปอร์เยอะมาก เรียกได้ว่าแฟนๆ ชอบมโนไปเรื่อย แต่ตอนนี้ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่ามีตัวจริง แฟนๆ ที่ชอบชิปหยุดชิปเปิดได้แล้วนะ ทางดิสแพทก็มีการลงสตอรี่ด้วย เรียกได้ว่าลิซ่าเป็นลูกรักของดิสแพทก็ว่าได้ เพราะดิสแพทไม่เคยทำข่าวไม่ดีกับลิซ่าเลย แต่เราว่าดิสแพทคงจะทำข่าวเสียไม่ได้มากกว่า เพราะลิซ่าไม่มีข่าวเสียหายเลย ลิซ่าตั้งแต่เดมาลิซ่าประพฤติดีมาตลอด และชิปเปอร์ของลิซ่าก็มีเยอะมากด้วย ทั้งแทลิสลิสกุ๊ก แทยงลิซ่า มินยูลิซ่า แจยอนลิซ่า และอีกหลายคนมาก เรียกได้ว่าชิปเปอร์กับลิซ่าเยอะมาก แต่ตัวจริงที่เป็นไปได้จริงก็คือคนนี้ คนที่รวยอันดับต้นๆ ของโลก ถึงลิซ่าไม่ได้เปิดแต่ลิซ่าก็ทำให้อะไรหลายๆ อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ทั้งไปเที่ยวด้วยกัน ดินเนอร์ด้วยกัน แฟนๆ ก็คงจะมั่นใจแล้วว่า คนนี้น่าจะเดทจริง
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ